ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Netherrealm ของเรา Ancelon สำหรับวันนี้เราจะมาไกด์เริ่มต้นการเล่น Lich ที่เป็น Ascendancy อีกสายของ Witch ใน patch 0.3 นี้นะครับ โดยเราจะเล่นเป็นสาย Damage Chaos จะแนะนำทั้ง Skill Gem Support Gem Gear และวิธีการเล่นในแต่ละช่วงตั้งแต่ Act 1 จนถึง Act 4 แล้วก็ไปยันจบ Interlude ก่อนจะขึ้น End Game นะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลย โดยเมื่อเริ่มมานะครับ เราจะได้อาวุธ wand ที่จะมี skill Chaos Bolt ที่ใช้ในการยิงโจมตีได้ และอาวุธอีกชิ้นจะเป็น Lasting Scepter ที่เมื่อสวมใส่จะได้ค่าสปิริตมา 100 หน่วย และจะเรียก minion Skeleton Warrior 2 ตัวออกมาช่วยต่อสู้ ส่วน skill gem อันแรกที่ได้ก็คือ Unearth ที่จะโจมตีเป็น damage กายภาพรูปกรวยด้านหน้า และหาก skill นี้สังหารศัตรูหรือโดนศพของศัตรูหรือซาก minion ของเรานะครับ จะ summon minion แมงป่องกระดูกออกมาช่วยต่อสู้ระยะเวลาหนึ่ง ก็ให้ใช้ทุกอย่างที่มีในช่วงนี้นะครับ เอาชนะบอสตัวแรกอย่าง Mirror เพื่อเข้าไปในแคมป์ Clearfell จะเป็น hub เริ่มต้นของเกมก่อนนะครับ แต่ก่อนจะไปกันต่อจะขอพูดถึงเกียร์หรืออุปกรณ์ที่เราจะใช้กันก่อนนะครับ ซึ่งอาวุธหลักที่เราแนะนำจะใช้เป็น wand คู่กับโฟกัส เนื่องจากเราต้องการเพิ่ม damage จาก spell รวมถึงการฟื้นโล่พลังงานหรือ Energy Shield นะครับ ซึ่งของสวมใส่ประเภทโฟกัสก็จะมีในส่วนของเสริม Energy Shield เยอะขึ้นพอสมควรเลย และค่าพลังอีกอย่างที่เราต้องการพอสมควรนะครับก็คือ Spirit ที่ถึงแม้เราจะไม่ได้เอามาเล่น minion นะครับ แต่เราก็ต้องมีไว้สำหรับใส่ Spirit skill หลาย ๆ อัน เพราะงั้นในช่วงแรกถ้าใครจะเล่นอาวุธ scepter ที่มีค่าสปิริตติดมาไว้เป็นอาวุธหลักก่อนก็ได้ครับ ไว้ช่วงหลัง ๆ ค่อยหา wand คู่กับโฟกัสก็ได้ ส่วนพวกค่าพลังในอุปกรณ์ที่เล็งหาไว้นะครับ ก็จะมี Spell Damage หรือ Chaos Damage นะครับ ก็อย่างที่บอกว่าเราจะเล่น Damage Chaos เป็นหลัก อีกอันที่แนะนำที่เก่งมาก ๆ เลยนะครับ ก็จะเป็นบวก Level Spell จะเป็น All Spell หรือ Chaos ก็ได้ครับ แล้วก็ในส่วนของโฟกัสกับพวกอุปกรณ์ป้องกันนะครับ แนะนำให้มีส่วนของ option ช่วยเพิ่มโล่พลังงานอย่าง Increase Energy Shield Recharge Rate หรือ Faster Start of Energy Shield Recharge นะครับ ก็จะช่วยให้เราฟื้นโล่พลังงานได้ไวขึ้น ส่วนค่าพลังป้องกันในชุดนะครับ ก็เน้นเป็น Energy Shield แล้วก็กันธาตุต่างๆ ทั้งไฟน้ำแข็งสายฟ้าเลย แล้วถ้ามีค่า Spirit ติดมาในส่วนเสื้อหรือสร้อยได้ก็จะดีมากๆครับ เพราะอย่างที่บอกว่าเราจะใช้ Spirit skill หลายอัน และอีกส่วนที่สำคัญนะครับในรองเท้าก็ควรจะมี Movement Speed นะครับ จะช่วยให้ทั้งเดินด่านได้ไวและเอาตัวรอดได้ง่ายขึ้น ทีนี้เมื่อเข้าไปใน Clearfell นะครับ เราจะได้รับ skill gem จากเลลลี่ ให้ปลด skill ที่ชื่อ Contagion ออกมานะครับ จะเป็น skill คำสาปเป้าหมายทำให้ได้รับ damage Chaos แบบ Over Time และคำสาปนี้จะแพร่ใส่ศัตรูตัวอื่นที่อยู่ใกล้ๆได้เมื่อเป้าหมายตุย ก็คือยิ่งศัตรูอยู่กันเป็นกลุ่มแล้วมันโดนก็จะโดนแพร่ไปหลายตัวมากขึ้นนะครับ แต่ตัว damage ของ skill ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ก็ให้ใช้ skill damage อื่นๆช่วยอย่าง Chaos Bolt ที่ติดมากับไม้ wand ช่วงแรกยิงไปก่อนก็ได้ครับ และหลังออกจาก Clearfell แล้วสำรวจที่ area แรกนี้นะครับ จะมีเต็นท์พร้อมกล่องใส่ skill gem อีกอันหนึ่งก็แนะนำให้ปลด skill เรียก Skeleton Archer มาใช้ก่อนก็ได้ครับ จะเป็น minion ช่วยต่อสู้ได้ดีในช่วงแรก และตัว minion เนี่ยนะครับยังมี skill command ที่สามารถยิงหมอกพิษช่วยเสริม damage ได้อีกครับ ก็อย่าลืมลาก command skill มาใส่ใน hotkey ด้วยนะครับจากนั้นก็เล่นต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับ จนไปถึงโซน map Red Well หลังจากเอาชนะบอส The Rusted King มาได้เราจะได้ skill gem level 3มา ให้ปลดสกิลที่ชื่อ Essence Drain นะครับ ซึ่งนี่จะเป็นสกิล damage หลักของเราหลังจากนี้เลยโดยสกิลนี้เมื่อยิงออกไปโดนเป้าหมายนะครับศัตรูตัวนั้นจะโดน damage Chaos แบบ Over Time เหมือน Contagion เลย แต่สกิลนี้จะแรงกว่ามาก แต่ก็แลกมากับที่มันไม่สามารถแพร่ใส่ศัตรูตัวอื่นได้โดยตรงนะครับ ต้องใช้คู่กับ Contagion นะครับ หากศัตรูที่โดน Essence Drain ตุยระหว่างที่มี Contagion เนี่ย มันจะแพร่ทั้ง2สกิลนี้ไปใส่ศัตรูตัวอื่นได้ ซึ่งจะรุนแรงมากขึ้นนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ Spirit Skill อันแรกนะครับ โดยให้เราไปที่ map เฟทอนะครับ และเอาชนะบอส The King in the Mist เราจะได้ไอเทมเพิ่มค่าพลัง Spirit มา 30 หน่วย และ Spirit Gem อีก 1 อัน ซึ่งจะมีสกิล 2 อันที่แนะนำนะครับ อันแรกจะเป็น Withering Presence อันที่ 2 จะเป็น Ravenous Swarm ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนก็ได้ครับ โดยที่ Withering Presence เนี่ยจะเป็นการปล่อยออร่า debuff Wither รอบๆตัวละครของเรา ซึ่งจะทำให้ศัตรูได้รับ damage Chaos แรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ สูงสุดที่ 50%ทำให้สกิลนี้ช่วยต่อกรกับศัตรูที่ต้องใช้เวลาต่อสู้นานๆ อย่างเช่นพวกบอสนะครับ ส่วนถ้าเลือกเป็น Ravenous Swarm เนี่ยครับ ตัวละครเราจะปล่อยฝูงแมลงออกไปโจมตีศัตรูทำให้ติดพิษ ซึ่งพิษก็นับเป็น damage Chaos ด้วยเช่นกันครับทำให้เรามีสกิลช่วยรีด damage เพิ่มขึ้นมาอีก1สกิล แต่ถ้าใครเล่นไปแล้วมีสปิริตเหลือแล้วได้ Spirit Gem มาเพิ่มเนี่ยนะครับ จะปลดมาใส่ทั้ง2สกิลคู่กันเลยก็ได้ ส่วนรางวัลของ quest นี้นะครับ เมื่อกลับไปคุยกับ NPC ที่ชื่อฟลินให้เลือก charm ที่เป็นสีฟ้านะครับ ซึ่งจะช่วยเพิ่มพลังป้องกัน damage น้ำแข็งทำให้สู้กับบอสใหญ่ Act 1ง่ายขึ้น ก็มีเท่านี้แหละครับสำหรับสกิลหลักที่จะปลดมาใช้ ซึ่งถ้าใครเล่นไปถึงโซน Orham Village ครั้งแรกนะครับ ก็อย่าลืมแวะหาทั่งตีเหล็กไปคืนให้เรนลี่เพื่อที่เราจะได้มีโต๊ะย่อยของที่มีช่องใส่ rune หรือ Quality ได้นะครับ จะได้เศษไว้เจาะ rune หรืออัปเกรดเกียร์ในอนาคตได้ ส่วนต่อมาก็จะเป็น support ที่เราจะปลดมาใส่ในช่อง skill gem นะครับ เริ่มที่ Essence Drain ก่อนนะครับ อันแรกที่เราใส่จะเป็น Swift Affliction ซึ่งจะทำให้ damage DoT ของสกิลนี้แรงขึ้นแลกกับระยะเวลาที่สกิลนี้จะติดใส่ศัตรูลดลงนิดหน่อย ส่วนอีกเม็ดจะใส่เป็น Chain นะครับที่จะทำให้สกิลนี้เด้งชิ่งใส่ศัตรูได้เพิ่มอีกหนึ่งเป้าหมายทำให้เราเล็งแปะ Contagion ใส่ศัตรูที่ติด Essence Drain นี่ง่ายขึ้นโดยไม่ต้องยิงหลาย ๆ ทีนะครับ แต่แลกกับ damage ที่ลดลงนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ก็จะแนะนำอีกเม็ดที่ให้ปลดมาเก็บไว้นะครับ ก็คือ Zenith ที่จะเพิ่ม damage สกิลนี้เมื่อเรามี mana เกิน 90% เอาไว้ค่อยใช้สลับกับ Chain เวลาสู้กับบอสเดี่ยวๆนะครับ จะทำให้ Essence Drain แรงขึ้น ก็จะทำให้ปราบบอสได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วเวลาสู้กับมอนลูกน้องก็ค่อยสลับมาใช้ Chain แทน Zenith ส่วนของ Contagion นะครับ เม็ดแรกที่ใส่จะเป็น Magnify Area ที่จะเพิ่มระยะของคำสาปให้กว้างขึ้น ในจังหวะที่มอนตุยจะแพร่ได้โดนศัตรูหลายตัวมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าไม่อยากสแปมสกิลนี้บ่อยๆ ก็แนะนำอีกเม็ดเป็น Unleash ที่จะเก็บชาร์จสกิลนี้ไว้ได้ 2 อัน และเวลากดร่ายใส่มอนนะครับ มันจะยิงสกิลนี้ออกไปทีเดียว 2 ครั้ง ก็คือโดนได้ 2 เป้าหมายพร้อมกันเลย ก็ช่วยให้แพร่คำสาปได้สะดวกขึ้นไปอีกครับ ก็มีประมาณนี้แหละครับสำหรับ support ที่เราจะใส่ ส่วนสกิลที่เหลือยังไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ แค่ประมาณนี้ตัวละครเราก็เก่งขึ้นมากแล้วพอเล่นไหวแล้ว ทีนี้สำหรับแต้ม passive นะครับ เราจะจบ Act 1ช่วงประมาณเลเวล 16 แล้วก็อย่าลืมเก็บแต้มสกิลเพิ่มเติมจากการปราบบอสโคเบลที่โซน Hunting Ground และหาพิณของอูน่าในโซน Orcam Farm ไปคืนให้นางด้วยนะครับ ก็เริ่มจาก อัพตรง Spell and Minion Damage เนี่ยครับไล่ขึ้นมาเรื่อยๆ จนผ่าน node Entropy ที่จะเป็น Chaos Damage ของเรานะครับลากขึ้นไปอัพตรง Attribute แล้วค่อยลากมาทางขวา ซึ่งในส่วน Stat Attribute เนี่ยนะครับจะแนะนำให้อัพเป็น Dex ไว้หน่อยหนึ่งเพื่อให้เราใส่ Support สีเขียวได้จากนั้นก็ที่เหลือลง Int ให้หมดเลยครับแล้วลากมาทางขวา จนขึ้นไปถึง node Lingering Horror เนี่ยนะครับที่จะเพิ่ม Chaos Damage แล้วก็เพิ่มระยะเวลาของสกิลคำสาปด้วย ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ Passive ใน Act 1 และก่อนจะไปสู้กับบอสใหญ่ Act 1 อย่างเขาจีโอนอนะครับก็อย่าลืมหาอุปกรณ์ที่มีเลเวลพอๆกับตัวละครเราเพื่อให้สู้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วน combo skill ก็เริ่มที่การแปะ Contagion และ Essence Drain ใส่ศัตรูและเมื่อมันตุยก็ให้สกิลมันแพร่ใส่ศัตรูตัวอื่นไปเรื่อยๆนะครับจากนั้นก็ใช้ Unearth ชุบซากมอนที่ตุยขึ้นมาเพื่อให้ minion แมงป่องเนี่ยนะครับไปแพร่เชื้อหรือโจมตีศัตรูหรือเป็นตัวหลอกล่อศัตรูและขัดขวางไม่ให้ศัตรูเข้ามารุมตีเราก็ได้ครับส่วน Skeleton Archer นี่ก็จะไม่ใช่สกิลหลักแล้วครับแต่ใครจะเก็บไว้ใช้สกิลยิงหมอกฟรีช่วยเสริม damage ก่อนก็ได้ ก็ประมาณนี้ครับในส่วนของ Act 1 เท่านี้ก็จะผ่านได้โดยไม่มีอะไรยากเย็นแล้วครับ ต่อมาในช่วง Act 2 นะครับจะไม่มีสกิลอะไรที่เราต้องเพิ่มเป็นพิเศษ ทุกคนสามารถเล่นแค่สกิลข้างต้นที่เราแนะนำใน Act 1 ก็เพียงพอแล้วครับ ก็ให้เล่นเนื้อเรื่องต่อไปนะครับ จนเราสู้และเอาชนะบอสบาบาร่าในโซน Tether Passage ได้ เราจะได้เหรียญสำหรับไปลุย Trial of Sekhemas เพื่อปลด Ascendancy ขึ้นเป็นคลาส 2 ได้เลยครับคือระหว่างลุยใน Trial นะครับ ก็พยายามรักษาระยะห่างและสาบศัตรูไปเรื่อยๆ เพื่อเลี่ยงการโดน damage ไม่ให้เสียค่า Honor นะครับ ก็จะผ่าน Trial นี้ได้ไม่ยากเย็นแล้ว เมื่อผ่านได้ก็ให้ไปเลือก Ascendancy ที่แท่นด้านหลังบอสได้เลยครับ โดยสำหรับสายนี้นะครับเราจะเลือกเล่นเป็น Lich ซึ่ง Passive 2 แต้มแรกที่เราจะอัพมานะครับ เราจะอัพมาที่ Eldritch Empowerment โดยจะเพิ่ม damage ของ spell ขึ้นอีก 30%แลกกับการที่เราจะเสีย Energy Shield ทุกครั้งที่ร่าย 5%แต่ก็จะยังฟื้นฟู Energy Shield ได้อยู่ครับ ขอแค่ไม่โดน damage จากแหล่งอื่น ส่วน Passive ปกติที่เหลือนะครับ เราจะได้แต้มเพิ่มเติมจากการปราบบอสงูในโซนเมืองเคลสนะครับ แล้วก็หาจดหมายจาก NPC ที่ตุยในเดชาไปคืนให้ NPC แชมลินนะครับ รวมเมื่อกับเล่นไปถึงช่วงท้าย Act 2 เราจะมีเลเวลประมาณ 32 แล้วก็จะเริ่มอัพเพิ่มในส่วนของโล่พลังงานให้มากขึ้นนะครับ เพื่อให้เอาตัวรอดได้มากขึ้น ก็จะมีอัพตรงนี้นะครับที่จะได้โล่เพิ่มถึง 40%แลกกับเสีย mana 10%แล้วก็แยก 2 แต้มอัพลงมาตรงส่วนนี้นิดหน่อยนะครับ จากนั้นค่อยขึ้นไปทางผ่านช่องใส่จู ไปทางซ้ายแล้วก็อัพ damage Chaos เพิ่มเติมนะครับ และจะอัพต่อไปตรงถึงตรงนี้เลย ที่จะได้ทั้งเพิ่มโล่พลังงานและช่วยให้ damage บางส่วนไปเข้า HP เราแทน เพื่อไม่ให้โล่ได้รับ damage มากเกินไปนะครับ ถึงตรงนี้นะครับก็จะได้ลดการติด stun และติดสถานะธาตุตามโล่ที่เรามีด้วย ก็สรุปในช่วง Act 2เนี่ยนะครับวิธีการเล่นก็เหมือนเดิมเลยไม่มีอะไรมากนะครับ แต่ตัวเราจะแข็งแกร่งขึ้นมาก ทั้งจาก Passive และ Ascendancy ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ที่เหลือก็อย่าลืมอัปเดตเกียร์และพยายามหาของกันธาตุสายฟ้า เพื่อให้ปราบบอสจามาร่าในตอนท้ายของ Act 2 ได้ง่ายขึ้นนะครับ ต่อไปในช่วง Act 3 นะครับเราจะปลดสกิลใหม่มาใช้กันก็คือ Dark Effigy โดยจะเป็นการเรียกโทเทมที่จะยิงกระสุน Chaos ใส่ศัตรูที่ติด debuff โดน damage Chaos อยู่ ยิ่งศัตรูติด debuff หลายอันนะครับ มันก็จะยิ่งโดนยิงถี่ขึ้น ก็เป็นสกิลที่มาช่วยเสริม damage ให้เราได้เยอะขึ้นเลยครับ สกิลต่อไปก็จะเป็นสกิลร่ายคำสาปนะครับที่ชื่อว่า Despair ก็จะทำให้ศัตรูที่โดนนะครับลดค่าต้านทาน damage Chaos ลง ก็จะช่วยสาปให้เราสามารถกำจัดศัตรูที่มีค่าต้านทาน damage Chaos หรือพวกบอสได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วเมื่อเราเล่นไปถึงโซน The Art Suckbot นะครับ ให้เราปราบบอสแม่มดไฟของที่นั่น เราจะได้ไอเทมเพิ่มค่าสปิริตมาอีก 30 แต้ม แล้วก็จะได้ Spirit Gem อันใหม่ เราจะมาปลดสกิลที่ชื่อ Blasphemy ที่จะทำให้เราปล่อยออร่า debuff เวทคำสาปที่เราใส่ลงไปในช่อง support ของสกิลนี้นะครับทำให้ศัตรูรอบๆนั้นติดคำสาปได้เองโดยที่เราไม่ต้องร่าย ซึ่งคำสาปที่เราจะเอามาใส่นะครับจะเป็นคำสาปของสาย Element ที่ชื่อว่า Temporal Chains โดยคำสาปนี้จะทำให้ศัตรูเคลื่อนไหวได้ช้าลงนะครับทำให้เรามีโอกาสรอดจากการโดนศัตรูเข้าประชิดมากขึ้น และการที่ศัตรูมันเดินช้าลงก็จะทำให้เราแพร่คำสาปได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ แต่การจะใส่สกิลคำสาปลงใน Blasphemy ต้องใช้ค่าสปิริตถึง 60 หน่วย ซึ่งถ้าใครไม่มีค่าสปิริตจากแหล่งอื่นเพิ่มเติมนะครับ จะ deactivate Spirit skill อันก่อนอย่าง Withering Presence หรือ Ravenous Swarm ออกก่อนก็ได้ จากนั้นก็ activate skill Blasphemy แทน พร้อมกับใส่สกิลคำสาป Temporal Chain ลงไปในช่อง Support ของมันนะครับเท่านี้คำสาป Temporal Chain ก็จะส่งผลให้กับศัตรูที่อยู่โดยรอบเราโดยอัตโนมัติแล้ว ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับสกิลที่จะเพิ่มในส่วนของ Act 3 ส่วน Support ที่เราจะเอามาใส่ให้สกิลใหม่กันนะครับ ก็ของ Dark Effigy จะมี Rapid Casting ที่จะเพิ่มความไวของสกิลนะครับทำให้ตัวโทเทมมันยิงศัตรูได้ไวขึ้นระดับหนึ่ง แล้วก็ Control Destruction นะครับที่จะเพิ่ม damage กระสุนของโทเทมด้วย แต่แลกกับการที่มันจะไม่สามารถยิงแบบติด Critical ได้นะครับ ส่วนของเวทคำสาป Despair นะครับจะใส่เป็น Cursed Ground ที่จะเสกคำสาปให้ติดพื้นไว้นะครับ และสามารถเสกได้ 2 จุดพร้อมกันทำให้เราสามารถกางพื้นที่คำสาปเพื่อให้ศัตรูเดินวนอยู่ในนั้นแล้วโดน debuff ลดค่าต้านทาน Chaos ได้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนอีกช่องจะใส่เป็น Decaying Hex นะครับทำให้คำสาปสร้าง damage dot Chaos ช่วยทั้งเสริม damage และเพิ่มการยิงของ Dark Effigy ด้วยนะครับ ส่วนของ Blasphemy ตอนนี้ที่เหลืออีกช่องหนึ่งนะครับ เราจะใส่เป็น Ritualistic Curse ที่จะเพิ่มระยะของออร่าคำสาปนี้ให้กว้างขึ้นนะครับ จะได้slow ศัตรูที่อยู่ห่างจากเราได้มากขึ้นด้วย และต่อมาในส่วนของ Passive นะครับ เราจะจบที่ประมาณเลเวล 45 รวมถึงได้แต้มเพิ่มเติมจาก quest ปราบบอสลิงยักษ์ในโซน Jungle Ruins และจากการสังเวยหัวใจยักษ์ในโซน Argorath นะครับ ซึ่งเราจะเอาแต้มมาอัพในส่วนของคำสาปเพิ่มเติมก็คืออัพตรง Zone of Control ที่จะเพิ่มระยะเวลาและรัศมีของคำสาปให้กว้างขึ้นนะครับ จากนั้นก็อัพต่อมาตรงนี้เลยสำคัญมากๆก็คือ Whisper of Doom ที่จะทำให้เราร่ายคำสาปใส่ติดศัตรูได้พร้อมกัน 2 อย่างนะครับ ก็คือ Despair และ Temporal Chain และที่เหลือก็แยกไปอัพ Damage Chaos เพิ่มเติมตรงด้านบนนี้นะครับ และเมื่อใครพร้อมแล้วก็สามารถนำไอเทมจากบอส Chimera ใน Chimeral Wasteland นะครับ ไปเปิดลุย Trial of Chaos เพื่อปลดแต้ม Ascendancy ขั้นต่อไปได้เลยครับ ซึ่งระหว่างลุย Trial นี้ก็พยายามเลือก debuff ที่ไม่ทำให้เราเสียเปรียบมากอย่างการที่เราไม่มี Energy Shield นะครับ ซึ่งอันตรายมาก แต่เมื่อผ่านมาได้แล้วนะครับ 2 แต้มแรกที่เราจะเอามาอัพต่อก็คือ Soulless Form ที่จะเพิ่มอัตราการฟื้นฟูมานาและทำให้ damage 10%นั้นผ่านโล่พลังงานไปเข้า HP นะครับ ก็จะเป็นการช่วยลดภาระของ Energy Shield ลงอีก ก็มีประมาณนี้นะครับในส่วนของ Passive ใน Act 3 ส่วนที่เหลือก็อย่าลืมอัปเดตเกียร์ให้เลเวลพอๆกับตัวละครเรานะครับ ก็จะลุยได้ยาวๆยันจบเลย รวมทั้งเราได้ทั้งสกิล Passive แล้วก็สกิลคำสาปมาเพิ่มก็ทำให้ผ่านได้อย่างไม่ยากเย็นละครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปลุยที่ Act 4 กันได้เลย เมื่อเริ่มที่ Act 4 นะครับ ก่อนที่จะไปลุยกันต่อเราแนะนำว่าให้อัปเกรดช่องใส่ Support Gem กันก่อน โดยที่เราจะใช้ไอเทมที่ชื่อ Lesser Jewel Orb เนี่ยนะครับลากมาคลิกขวาใส่ลงใน Skill Gem เพื่อให้ใส่ Support ได้เพิ่มเป็น 3 อันนะครับ ซึ่งไอเทมนี้ทุกคนอาจจะพอมี drop มาบ้างเลยนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็สามารถเอา Currency อื่นอย่าง Exalted Orb เนี่ยนะครับ มาแลกกับ NPC ที่มีหัวข้อ Currency Exchange อย่าง Angre ในเมืองเริ่มต้นของ Act 4 ก็ได้ครับ ส่วน Support ที่เราจะใส่เพิ่มนะครับสำหรับ Ascendant จะใส่เป็น Considerate Casting ที่จะเพิ่ม damage ของ spell ดีขึ้นอีกแลกกับการที่จะร่ายช้าลงเล็กน้อยนะครับ ส่วน Contagion เราจะใส่เป็น Intense Agony ก็ทำให้ damage ของสกิลนี้ที่ร่ายใส่ศัตรูที่ HP เต็มเนี่ยครับแรงขึ้น 50%ทำให้การเปิดด้วยการร่าย Contagion จะทำ damage ได้ดีขึ้นมากครับ ต่อมาของ Dark Effigy นะครับจะใส่เป็น Extraction ที่จะเพิ่ม damage ของโทเทมขึ้นไปอีกนะครับแลกกับการที่เราจะเสียพลังชีวิตนิดนึงตอนร่าย ซึ่งเราที่มีโล่พลังงานป้องกันเป็นหลักอยู่แล้วก็ไม่มีผลเสียอะไรมากครับ ต่อมาของเวทคำสาป Despair นะครับเราจะใส่เป็น Heightened Curse เพิ่มผลของคำสาปให้ลดค่าต้านทาน Chaos ของศัตรูมากกว่าเดิม และสุดท้ายของ Blasphemy นะครับจะใส่เป็น Slow Potency ก็เพิ่มผลของคำสาป Temporal Chain ให้ Slow ศัตรูได้มากกว่าเดิมนะครับ ส่วนสกิลที่เหลืออย่าง Skeleton Archer ถึงตอนนี้ก็ไม่จำเป็นต้องใช้แล้วนะครับ สามารถถอดออกได้เลย ส่วน Unearth นั้นก็ยังพอใช้ได้อยู่บ้างครับ ใช้เรียก minion มาช่วยรับ damage ได้อยู่ แต่ก็ไม่ได้เป็นสกิล damage หลักอะไรแล้วนะครับ พูดถึงการเดินแผนที่ใน Act 4นะครับ ที่นี่จะค่อนข้างเปิดกว้างให้เราไปไหนก่อนก็ได้ แต่ก็แนะนำให้สำรวจทุกที่อยู่ดีครับ ที่แรก ๆ ที่แนะนำก็จะเป็น Isle of Kin นะครับ โดยเมื่อมาถึงก็ในโซนแรกเนี่ยครับให้หาและกำจัดบอส The Blind Beast เราจะได้รับไอเทมเพิ่มแต้ม Passive อีก 2 แต้ม และเมื่อปราบบอสเจ้าถิ่นของที่นี่แล้วเราจะเปิดพื้นที่ให้ไปเล่นที่ Isle of Haikenora ได้นะครับ และถ้าเราเล่นจนจบในพื้นที่นั้นเราก็จะได้แต้ม Passive มาอีก 2 แต้ม ก็มีประมาณนี้นะครับที่เหลือก็เล่นตามสบายได้เลย ส่วน Passive ทั้งหมดที่เราได้มาตลอด Act เราจะเอามาอัพทางนี้นะครับ โดยจะไปที่โซนบริเวณด้านขวานะครับ เราจะอัพส่วนของค่า Int และ Energy Shield เพิ่มเติม แล้วพาดตามสายด้านขวายาวไปเนี่ยนะครับ จนถึงโซนของ Node Damage Chaos ตรงนี้ ก็มีประมาณนี้แหละครับสำหรับ Act 4 หลังจากจบ Act 4 ต่อไปนี้ก็จะเป็นส่วนของ Interlude เราจะไปที่ไหนก่อนก็ได้นะครับ โดยจะมีให้เลือกทั้งหมด 3 ที่ แต่ที่แรกที่แนะนำก็จะเป็น Mount Kya นะครับ ซึ่งที่นั่นระหว่างทางเราจะได้สู้กับบอสไลทาร่าที่เมื่อเราชนะเราจะได้ค่าพลังสปิริตอีก 40 แต้ม ซึ่งก็เพียงพอให้เรากลับมา Activate Skill Withering Presence หรือ Ravenous Swarm ต่อได้แล้ว แต่ถ้าใครมีค่าสปิริตเหลือมากๆนะครับ จะปลดสกิล Convalescence ที่จะเป็นสกิลช่วยกดเติมโล่พลังงานมาใช้ด้วยก็ได้ครับ หรือจะใส่เป็น support ให้ Spirit skill ที่ใช้อยู่อย่าง Clarity ช่วยฟื้นฟู mana ก็ได้ครับ ที่เหลือก็เล่นไปเรื่อยๆให้ครบทั้ง 3 ที่เลยนะครับ แค่จะมีแวะเก็บ Passive Skill เพิ่มเติมจากการปราบบอสเยติที่ Howling Cave ปราบบอสออสวินที่ Woven Hall ปราบแมงป่องและหนอนยักษ์ที่ Carlyle Crossing นะครับ แล้วก็จบ Interlude ด้วยการคุยกับ Hooded One นะครับ ก็จะได้แต้ม passive มาครบแล้วจะจบที่เลเวลประมาณ 65 นะครับ เราก็จะเอามาอัพ passive ตามนี้เลย เราก็จะขยับมาอัพในโซนของฝั่งด้านซ้ายมาครับ โดยเริ่มจากอัพเพิ่มจำนวน Energy Shield ตรงนี้ แล้วก็อัพการอัตราการฟื้นฟู Energy Shield ตรงนี้นะครับ แล้วค่อยลากไปทางซ้ายยาวนะครับ แล้วเราจะเอาแต้มที่เหลือเนี่ยไปอัพในส่วนของโทเทมเพื่อให้ Dark Effigy อึดขึ้นนะครับ แล้วมันจะอยู่ช่วยยิงได้นานขึ้น เพราะว่าศัตรูหลังๆ damage แรงมากครับทำให้โทเทมอาจจะรับ damage ไม่ไหว ส่วนถ้าใครปลด Ascendancy เซต3กับเซต4ในช่วง End Game ได้นะครับ เราก็จะอัพตรงนี้ต่อมาจนถึง Eternal Life ที่จะทำให้ตราบใดที่เรายังมีโล่พลังงานอยู่เนี่ยนะครับ เราจะไม่มีทางเสีย HP เลย ซึ่งก็เป็น node ที่เก่งมาก และอีกอันก็จะอัพมาที่ Crystalline Phylactery นะครับ ที่จะเพิ่มผลของจูที่เราใส่ในช่องนี้ให้ดีขึ้น เพราะงั้นถ้าใครมีจูดีๆ ก็แนะนำให้มาใส่ในช่องนี้ได้เลยครับเท่านี้ก็พร้อมกับการลุยในช่วงต้นของ End Game แล้ว ก็สรุป combo ในการเล่นนะครับ ก็เริ่มที่การเปิดด้วย Contagion ตามด้วย Essence Drain นะครับ หลังจากนั้นก็ได้ Dark Effigy เพื่อให้มันยิงกระสุนใส่ศัตรูทำ damage เพิ่มเติม หลังจากศัตรูโดนกำจัดก็ให้ใช้ Unearth นะครับปลุก minion ขึ้นมาช่วยแพร่คำสาปต่อทำวนไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ก็เคลียร์ด่านได้ไม่ยากแล้ว ส่วนพวกบอสเดี่ยวๆนะครับ skill Unearth จะไม่ได้ใช้แล้ว เราก็ใช้เป็นเวทคำสาป Despair เพื่อสาปลดค่าต้านทาน Chaos ทำให้เราปราบบอสได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็เพียงประมาณนี้แหละครับสำหรับการเริ่มต้นเล่น Lich Ascendancy ที่ 3 ของ Witch หลังจากนี้ใครจะต่อยอดสายนี้ต่อหรือมี skill และ support ไหนที่แนะนำก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจให้เราได้ คลิปอาจจะออกช้าหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีติดอะไรหลาย ๆ อย่างนิดหน่อย สุดท้ายก็ลาไปก่อนนะครับ แล้วขอให้เล่นสนุกนะครับ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้า บ๊ายบาย